สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปบุกหมู่บ้านเป่ยจีที่ขึ้นชื่อเรื่องหนาวสุดขั้วอยู่เหนือสุดของจีน ในเมืองโม่เหอมณฑลเฮยหลงเจียง แต่เดิมเคยเป็นหมู่บ้านที่แสนเงียบเหงาและยากจนในปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งได้ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ หากพูดถึงเมืองหิมะอันหนาวเหน็บหลายคนคงรู้จักเมืองฮาบินซะมากกว่า เพราะเป็นเมืองหลวงของมณฑลเฮยหลงเจียง เป็นแหล่งรวมของหลายสิ่ง และมีเทศกาลโด่งดังระดับโลก อย่างเทศกาลน้ำแข็งฮาบิน แต่สำหรับหมู่บ้านเป่ยจีแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ในเมืองโม่เหอที่มีชื่อเล่นว่าขั้วโลกเหนือของจีน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของนครฮาบินขึ้นไปอีกใกล้กับชายแดนรัสเซีย เมืองโม่เหอยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่หนาวสุดในจีน และมีฤดูหนาวกินเวลานานกว่า 8 เดือน เดิมทีในช่วงฤดูหนาวของแต่ละปี ความหนาวเหน็บสุดขั้วที่ปกคลุมหมู่บ้านเป่ยจีทำให้ผู้คนไม่มีอะไรทำขาดรายได้ ต้องทนอยู่อย่างยากลำบาก คนหนุ่มคนสาวจึงพากันย้ายออกไปหางานทำที่อื่น ทิ้งไว้แต่ผู้สูงอายุที่ไม่อยากทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด ต้องทนอยู่กับอากาศหนาวๆอย่างเหงาๆต่อไปจนวันหนึ่งฉือรุ่ยจวนหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านที่ตอนนั้นกำลังลังเลที่จะทิ้งถิ่นฐานอันหนาวเหน็บไปหางานทำที่อื่น ก็ได้เริ่มสังเกตเห็นว่ามีผู้คนแวะมาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านของเธอ เพื่อสัมผัสความหนาวเย็น และเพลิดเพลินกับบรรยากาศท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เธอจึงปิ๊งไอเดียเปิดบ้านเป็นโฮมสเตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวซะเลย เริ่มต้นด้วยการลงมือลงแรง ปรับห้องหับและพื้นที่บริเวณบ้านให้เป็นสัดเป็นส่วนแม้ช่วงแรกเธอยังไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือไม่แต่เธอมีแนวคิดอย่างหนึ่งที่ตรงกับวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่บอกว่าน้ำใสภูเขาเขียวขจีคือทรัพย์สินอันล้ำค่า และน้ำแข็งหิมะของมณฑลเฮยหลงเจียงก็คือเหมืองทองคำประกอบกับทางภาครัฐได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องทำให้ฉือรุ่ยจวนยิ่งมีกำลังใจ วันเวลาผ่านไปหมู่บ้านเป่ยจีเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆกิจการของเธอก็ดูเหมือนจะไปได้ดีจนต่อมาชาวบ้านคนอื่นๆ เริ่มหันมาทำธุรกิจท่องเที่ยวฤดูหนาวกันมากขึ้นทั้งร้านอาหารที่พักกิจกรรมต่างๆ ทำให้หมู่บ้านเป่ยจีกลายเป็นหนึ่งหมุดหมายที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวกันมากมาย ความฮอตของหมู่บ้านแห่งนี้ขจรกระจายถึงขนาดที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เดินทางไปเยี่ยมชมถึงที่แถมยังแวะไปที่โฮมสเตย์ของฉือรุ่ยจวนอีกด้วย ปัจจุบันนี้ฉือรุ่ยจวนประสบความสำเร็จกับการเปิดโฮมสเตย์ Lush Water Lodge และกำลังจะเปิดแห่งที่2ชื่อ Lush Mountain อีกด้วยท้ายที่สุดเธอไม่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปทำงานต่างถิ่นเหมือนคนอื่นเขาสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ จากเรื่องราวนี้เห็นได้ว่าความคิดสร้างสรรค์การกล้าลงมือทำและความอดทนสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ และหมู่บ้านเป่ยจีเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนว่าแม้มีข้อจำกัดมากมายท่ามกลางความหนาวเหน็บแต่ก็สามารถแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นเหมืองทองคำได้เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นให้ผู้คนมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีได้อย่างแท้จริงสำหรับใครที่ชอบความหนาวเหน็บและกำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ หมู่บ้านเป่ยจีอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ